ครับ
โอ้ตุ๊กตาหมาใส่ถ่าน
นี่ครับ
โอ้ยหน้าตาน่ารักจังเลยตัวนี้น้องๆเล็กๆน่าจะชอบแน่ๆเลย
นี่ครับ
โอ้มีทั้งโอ้ยมีวันนี้พี่บาเต้เอามาให้ดูสามตัวอ๋อมีแบบอื่นอีกด้วยนี่คะโอ้โหนอกจากสามแบบนี้แล้ว ยังมีแบบอื่นอีกโอ้ มีสีชมพูนะคะ โอ้มีขนปุยก็มีนะคะโอ้โห
ครับ
เล่นยังไงคะพี่ลาเต้หมาใส่ถ่านเนี่ยน่ารักจังเลยนะคะ แค่ได้เอามากอดมาหอมก็ชื่นใจแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับตัวนี้ครับวิธีเล่นง่ายๆมากเลยครับ
อะไรคะเล่นยังไงคะ
แค่เราครับใส่ถ่านไปตรงนี้ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เปิดสวิตช์เลยครับ
เออค่ะ โอ้ โอ้ยมีเสียงด้วยนี่คะอุ้ยหางกระดิกด้วยค่ะ ตายแล้วน่ารักจังเธอจ๋า อะจุกจิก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 นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ
เสียงน่ารักมากเลยครับ
อ๋อน่ารักจังเลยค่ะ โอ้โห คุยกันหรือเปล่าคะเนี่ยทำไมหมาคุยเหมือนนกเลยคะ จุกจิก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 นะคะน่า
ตัวนี้ค่ะเป็นหมาแบบนายอำเภอครับมีหมวกใส่แว่นตาแล้วมีตาในอำเภออยู่ข้างบนด้วยครับ
โอ้ ยน่ารักมากเลยค่ะ ราคาเป็นไงคะพี่ลาเต้
ราคาตัวนี้ครับไม่แพงเลยครับราคาตัวนี้ครับปกตินะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับแต่วันนี้เราลดให้เหลือหนึ่งร้อยสามสิบบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
โอ้ ไม่แพงเลยค่ะ ถ้าใครชอบเหมาหมดคอลเลกชันนี้เลยก็ได้นะคะ
ตัวนี้ครับมีสร้อยคอให้ด้วยครับกระดิ่ง
โอ้มีสร้อยคอกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ถอดออกได้ด้วยครับ
น้องๆ เอาไปสะสมก็ได้นะคะ ซื้อหลาย ๆ ตัวก็ได้นะคะ เพราะลายมันน่ารักมาก แต่ละตัวมันก็เป็นเอกลักษณ์ของมันนะคะ
ใช่ครับ
จะชอบแบบหมาในอำเภอหรือชอบหมาขนปุยก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
แพ็คส่งทีเดียวเลยนะคะ โอเคค่ะ
ครับ
ตัวนี้น่าจะเหมาะกับเด็กหนึ่งขวบสองขวบสามขวบ เด็กเล็ก ๆ ก็ยังได้เลยใช่ไหมคะทารกครรภ์ใหม่
ใช่ครับ
ๆ ก็น่าจะได้นะคะ โอ้ น่ารักค่ะ น่ารักมาก มีแว่นตาด้วยนะคะ โอเคค่ะ นอกจากหมาใส่ถ่านแล้วมีตัวไหนอีกคะ?